สวัสดีครับ อยู่กับช่อง NFBJ นะครับ วันนี้อยู่ในเกม Roblox แบบ พี เอ็ม นะครับ ผมขอแนะนำช่องก่อนละกันนะครับ ช่องผมมีชื่อว่า NFBJ เนาะ และผมนะครับชื่อนายอายุ สิบสาม ส่วนคนข้างหลังผมชื่อฟิลครับ อายุ สิบสี่ เนาะ คอนเทนต์ของเราคือเล่นเกม Roblox นั่นแหละครับ การเกี่ยวกับ map ต่างๆ เนาะ และวันนี้ผมจะมาเล่นแบบ พี เอ็ม ครับ และสอนเล่น Hollow แบบละเอียดเลย Hollow เราเกิดมานะครับ เราจะเป็นมนุษย์ปกติ ให้เราไปคุยกับไอเซนครับ ไอเซนจะให้เราไปฆ่าหนึ่ง Soul Reaper นะครับ ก็คือนักนักล่าวิญญาณนั่นแหละครับ พอเราพอเราฆ่า Soul Reaper เสร็จให้เรามาคุยกับไอเซนอีกรอบหนึ่งครับ และเราจะกลายเป็นปีศาจนะครับ ไอเซนจะทำให้เราเป็นปีศาจเนาะ Hollow ร่างแรกนะครับ จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยครับ แต่ว่าหน้าตาแต่ละตัวจะไม่เหมือนกันเนาะ หน้าตาแต่ละตัวจะต่างกันออกไป สีและหน้ากากจะต่างกันออกไปนะครับ นี่นะครับ ตัวเกิดใหม่มาหน้าตาหน้ากากไม่เหมือนเดิมเนาะ เห็นไหมหน้ากากจะเปลี่ยนนะครับ และพอเรากลายเป็น Hollow เราจะต้องฟาร์มครับ หกร้อยยี่สิบห้า อี เอ็กซ์ พี ในการเปลี่ยนเป็นร่างต่อไปนั่นก็คือเมนอฟเนาะ แต่ก่อนอื่นเรามาบอก อี เอ็กซ์ พี ที่ drop จากตัวพวกนี้ก่อนนะครับ หนึ่ง Hollow เราจะได้หนึ่ง อี เอ็กซ์ พี ครับ หนึ่ง อี เอ็กซ์ พี ต่อหนึ่งชิ้นนะ นั่นหมายความว่า เราจะต้องฟาร์มแบบนี้นะครับ ไป เราจะกิน ขอโทษครับ เราจะกินได้ห้าชิ้นนะครับ ต่อหนึ่งตัว หรืออาจน้อยกว่านั้นครับ นั่นก็เราจะต้องมีความไวนิดนึงเนาะ ถ้าไวมากก็จะได้ห้าชิ้น แต่ถ้าไวแบบปานกลางก็จะได้ประมาณสี่ชิ้นนะครับ ซึ่งห้าชิ้นก็คือมากสุดแล้วครับ ส่วนตัวนี้นะ นั่นก็คืออาจุชาครับ อาจุชาร่างเดียวกับเพื่อนผมเลยนะครับ แค่ตัวนี้จะเป็นบอทเนาะ อาจุชาให้จะให้เราสอง อี เอ็กซ์ พี ต่อชิ้นครับ แล้วก็รอเพื่อนผมแป๊บนึงเนาะ เขายังฟาร์มไม่เสร็จนะครับ เขาก็เลยต้องกินก่อน เดี๋ยวผมจะพาไปดูจุดฟาร์มต่อไปเลยนะครับ ถ้าหากมีเสียงซื้อซาร์อะไรที่เป็นไข้นะครับ พอดี ผมเป็นไข้อยู่เนาะ น่าจะมีเสียงเข้าไปบ้างนะครับ ตรงนี้คือ Waterlord ครับ มันจะให้สามชิ้น สาม อี เอ็กซ์ พี ต่อชิ้นส่วนนะครับ ถือว่าเยอะมากๆ และคนส่วนใหญ่ชอบฟาร์มตรงนี้ครับ ชอบฟาร์มนี้มากๆเลยเนาะ เพราะว่า นี้เนี่ยเราจะได้เงินถึง ห้าร้อยบาทต่อหนึ่งตัวเลยนั่นเองนะครับ แต่มันมีที่ที่ฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี ดีกว่านี้อยู่นะครับ เดี๋ยวรอเพื่อนผมตีก่อนนะครับ พาไปดูที่ต่อไป รอเพื่อนแป๊บนึงนะครับ อ่าเพื่อนผมตีต่อนะครับ ก็ปล่อยเข้าไปก่อนอ๋อ ตามมาแล้วครับ ตรงนี้จะเป็นจุดฟาร์มต่อไปนะครับ และเป็นจุดฟาร์มที่ผมกับเพื่อนใช้รัดเวลกันเนาะผมก็มาช่วยเพื่อนฟาร์ม ตรงนี้นะครับจะชื่อว่าอารังคา เนาะ อารังคาจะให้ สี่ อี เอ็กซ์ พี ต่อชิ้นส่วนครับ ถือว่าเยอะสุดๆแล้ว แต่ว่ามันได้เงินน้อยนะครับ ได้เงินประมาณหนึ่งร้อยบาทต่อหนึ่งตัวเอง นะครับ จึงแนะนำให้ไปฟาร์มตัว วัสเทอร์ลอดดีกว่าเนาะผมขอตีตัวนี้เสร็จก่อนนะครับ อ่า ให้ผมกินเลยครับ เห็นครับ ร่างแรกของเราจะจะเป็น Hollow ใช่ไหมครับ เราจะต้องกิน หกร้อยยี่สิบห้า อี เอ็กซ์ พี ในการเปลี่ยนร่างเป็นเมนอสนะครับ ซึ่ง เมนอสเนี่ย หน้าตาจะตัวสูงๆใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวผม หา ให้แล้วกันเนาะ ผมจำได้ว่ามันมีอยู่ในแมปอยู่นะครับ ถ้าหาไม่เจอเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้แล้วกันนะ อ่า นี่ไงครับ เจอแล้วครับ ตัวนี้นะครับคือเมนอส ที่คุณผู้ชมจะเป็นร่างที่สองเนาะในแมป ในตรงนี้นะครับ มันคือบอสนะครับ มันเป็นบอทนะครับแต่มันเป็นบอส ซึ่งโหดพอสมควรเลยเพราะมันตีแรงมากๆเลยนะครับ อุ้ย เพื่อนผมไปตีมันนะครับ ตัวนี้เป็นร่างเมนอสนะครับ วิธีเปลี่ยนจาก ขอขออภัยครับ ถ้าเราเป็นเมนอสแล้วเนี่ย เราจะไปได้สองทางครับ นั่นก็คือเมนอสคา กับ เมกับอาจูชานะครับ ซึ่งเมนอสคาจะต้อง เอ เอฟ เค ห้าสิบแปด นาที เอ้ย ขอโทษครับ ห้าสิบสอง นาที และ เอ่อห้าสิบสองนาที และต้องผ่านมินิเกมครับ ซึ่งผมไม่แนะนำอย่างแรงเลยนะ เพราะว่ามันอ่อนมากๆ และร่างที่ผมแนะนำก็คืออาจูชาอาจูชาครับ อาจูชาคือร่างที่เพื่อนผมเป็นเนาะ วิธีการทำก็คือ เอฟ เค หนึ่งชั่วโมงครับ หนึ่งชั่วโมงแล้วหลังจากที่คุณ เอฟ เค ครบหนึ่งชั่วโมงเนาะ คุณ จะต้องใช้เวลสิบด้วยนะครับ ขอโทษด้วย คุณต้องใช้เวลสิบด้วยนะครับ และ เอ เอฟ เค หนึ่งชั่วโมง คุณจะกลายเป็นร่างอาจูชาแบบนี้เลยนะครับ ส่วนพอคุณกลายเป็นอาจูชา คุณจะต้องไปฟาร์มนะครับ จนได้ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ อี เอ็กซ์ เอ้ย หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ อี เอ็กซ์ พี เนาะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ถ้าผมพูดผิดตรงนี้ขออภัยด้วยนะครับ ตรงนี้ เราจะต้องฟาร์มให้ได้หนึ่งร้อย หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ห้ามั้งครับ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า อี เอ็กซ์ พี เพื่อที่เราจะกลายร่างเป็น วัฟเทอร์ลอร์ด เอ้ย ขออภัยอีกรอบนึงครับ พอคุณกลายร่างเป็น เอ่อ อาจูชา นะครับ คุณจะไปได้สองทางเหมือนเดิมเลยครับ นั่นก็คืออาจูคา กับ เอ่อ วัฟเทอร์ลอร์ด เนาะ ผมแนะนำ วัฟเทอร์ลอร์ด นะครับ เพราะ วัฟเทอร์ลอร์ด เนี่ย ยังสุดกว่านะครับ ถ้าคุณกลายร่างเป็นอาจูคา มันก็ดีแหละครับ แต่มันไม่เท่แล้วก็มันไม่ได้ดีที่สุดด้วยนะครับ แนะนำไปเป็น เอ่อ วัฟเทอร์ลอร์ด ดีกว่านะครับ แล้วพอคุณเป็น วัฟเทอร์ลอร์ด เราจะต้องฟาร์ม สองร้อย สองพันสองร้อยห้าสิบ อี เอ็กซ์ พี นะครับ ซึ่ง โอ้ ผมลืมบอกอย่างหนึ่งครับ ถ้าคุณไปล่าอาจูชา ห้ามซื้อ skill อาจูคานะครับ วิธีการผ่านมินิเกมเนี่ย ร่างอาจูชา วิธีการผ่านมินิเกมนะครับ คือการซื้อ skill มินิเกม แล้วมินิเกมมันซื้อตรง skill โอเค ของคุณของคนที่เป็นอาจูชาจะเขียนว่าอาจูชาเนาะ และเลื่อนให้สุดครับ จะจะมี skill หนึ่งเขียนว่าอาจุคานะครับ ชื่อจะคล้ายๆคุณเลย แต่ว่าจะเป็น เอ่อ ยังไงวะ อาจุคานะครับ จะเปลี่ยนนิดนึง จะไม่เหมือนชื่อของคุณนะ ห้ามซื้อ skill นั้นเนาะ มันจะเป็น มันเป็น skill ล่างสุดเลย อยู่ล่างสุดเลยครับ นะครับ ห้ามซื้อเด็ดขาดเนาะ เพราะคุณจะกลายร่างเป็นอาจูคา นะ พอคุณกลายร่างเป็น Vasto Lorde เสร็จแล้วคุณต้องฟาร์มสองร้อย สองพันสองร้อยห้าสิบ อี เอ็กซ์ พี เนาะ แล้วพอคุณฟาร์มครบเนี่ย คุณจะสามารถซื้อมินิเกมอันหนึ่งได้ชื่อว่า Vasto Car นะครับ ชื่อจะคล้ายๆคุณอีกแล้ว แค่เปลี่ยนบางตัวอักษรให้กลายเป็น ซี เอ อาร์ นะครับ ข้างท้ายจะลงท้ายด้วย ซี เอ อาร์ นะครับ แล้วถ้าคุณซื้ออันนั้น คุณ ห้ามพลาดนะครับ ถ้าพลาดคุณจะเสียเลเวลไป จนต้องไปฟาร์มตั้งแต่ Hollow ใหม่เลย อันนี้ผมไม่รู้ว่าผู้พัฒนาแก้หรือยังเนาะ แต่ว่า เท่าที่ไปหาข้อมูลมา มันเป็นอย่างนั้นนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ เอ่อ ผมลืมบอกอะไรอีกหรือเปล่าเอ่ย เวลบอกแล้ว นะครับ เวลบอกแล้ว ฟีเจอร์ใช้บอกแล้ว อ้อ การที่คุณจะเป็น Vasto Lorde คุณต้องใช้เวลห้าสิบด้วยนะครับ อืม แล้วก็ คลิปนี้น่าจะมีประมาณนี้แหละ นะครับ เพราะว่า คลิปนี้เป็นแค่แค่คลิป แนะนำเฉยๆนะ ส่วนคลิปหน้าผมน่าจะบอกจุดฟาร์มนะครับ จุดฟาร์มของ Hollow ที่ควรฟาร์มแล้วไวที่สุดนะครับ ทำยังไงให้ไวที่สุด เนาะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ ผม NFBJ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เพราะว่า ผมไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ที่แน่ๆ สุดท้ายแล้ว ม้าก็ต้องแพ้ลาครับ เพราะลาไปก่อน